3หรือตำแหน่งจักระ6นะครับหรือต่อมไพเนียล เดี๋ยวนี้ต่อมไพเนียลเป็นสากลแล้ว ชาวยุโรปอินเดียอเมริกาฝรั่ง ละเนื้อสัตว์มากกว่าประเทศไทยหลายสิบ เท่านะครับ แต่ก่อนเราก็คิดว่าประเทศไทยนี่เก่งสุดๆอนุตตรธรรมนี้ชวนคนกินเจนี่เยอะที่สุดละรองลงมาก็สันติอโศกแล้วก็กลุ่มราชาโยคะแขกซิกรวมแล้วประมาณ18กลุ่มของประเทศไทยหรือมากกว่านั้น เราก็ว่าอู้เราเปิดร้านเจสุดช่วยคนมหาศาลเลย นั่นคือสมัยก่อนโบราณ แต่เดี๋ยวนี้คนที่กินเจเยอะที่สุดคือฝรั่ง ไปแล้ว เราล้าหลังที่สุดเราเป็นผลไม้ตกเข่งที่สุด ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ตั้งแต่หลังจาก1999 2012สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กล่าวบอกว่าต่อไปเราจะไม่ค่อยประทับทรงแล้วนะ ใช่ไหม เพราะบัดนั้นมันเลย1999ช่วงที่ระเบิดนิวเคลียร์จะลง หลายคนก็กินเจเพราะความกลัวคือทางเราประเทศไทยเนี่ย เรากินเจเพราะความกลัวเป็นหลัก เราใช้ความกลัวนำทาง นะกลัวไม่พ้นภัยพิบัติกลัวอุบัติเหตุนะกลัวไม่ได้ขึ้นสวรรค์กลัวไม่ได้ไปนิพพานกลัวไม่ได้ไปมิติที่5กลัวไม่ได้ไปโลกพระศรีอาน นะครับผมเราใช้ความกลัวกลัวไม่ได้บุญกุศลเยอะๆ กลัวไม่ได้ปักธงชิงโขต้องมีธงปักใช่ไหมสิ่งที่จะได้เห็นชัดๆเรามีความกลัวและหวัง แต่ทางยุโรปเดี๋ยวนี้จิตวิญญาณเก่าแก่ลงที่เกิดกายที่ยุโรปฝรั่งเยอะมาก เขากินเพราะเมตตาไปเลย ไม่มีข้อแม้ กินเพราะเมตตากินเพราะรักจริงๆรักสรรพสัตว์จริงๆนะครับผมมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆสรุปกลายเป็นว่าประเทศไทย นะครับ เป็นผลไม้ตกเข่ง ก็คือก้นเข่งไปละในการเข้าคัดกรองเข้าสู่ยุคพระศรีอานนะครับผม เนาะ ทีนี้ที่คุณเซี่ยวหลูถามว่าแล้วเราจะเข้าสู่ประตู ของธรรมะอย่างไรเพราะรู้สึกว่าเราได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยแต่รู้สึกว่ามันยังหลงโหวงอ่ะ มันไม่เต็มกำลังอ่ะ นะทำไมไม่เต็มกำลังล่ะ
คุณนกคะพระอาจารย์บอกว่า
นะฮะ
อะไรก็รู้อะไรก็ไปเรียนหมดท่านไหนก็เรียนหมดแล้ว แต่ว่าทำไมจิตไม่บำเพ็ญให้จิตเข้าถึงข้างในแต่มันนั้นทำไม่ได้ มันทำยัง
นั่นก็เปลี่ยนใหม่ว่าทำได้แล้ว ทำอย่างไรล่ะจะเข้าถึง
จ้า
ทุกครั้งเราฟังธรรมะจากหัว จากหู ใช่ไหม มันฉบคิดมันใช้แค่ความคิด และเราก็ใช้แค่ความฉลาด สัญญาความจำในการเข้าไปฟังธรรมะ การฟังธรรมะต้องฟังสั่นสะเทือนถึงข้างใน การจะเข้าถึงได้ต้องเข้าถึงด้วยหัวใจ หัวใจคือพลังแห่งการสั่นสะเทือน มันต้องแจ้งมันต้องโพร่ง นะครับมันต้องมีใจเข้าไปนั่นแหละการเข้าประตูเข้าพระนิพพานจริงๆ ละเนื้อสัตว์เพราะรักเมตตาจริงๆแน่นอนเราอาจจะกินเจเพราะความกลัวก่อนแต่กินเจไป10 ปี20 ปีมันเริ่มกินจนชินแล้วไง ความเมตตาก็เพิ่งออก บางคนชิงโขแล้วพอไม่เกิดระเบิดตูมตามมาก็ เจแตก ก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โกหก ก็เป็นการสอบครั้งใหญ่เพราะเธอไม่ได้ใช้ใจกิน นั้นประตูที่จะเข้าข้างในได้คือความรู้สึกครับเพราะความรู้สึกเป็นภาษาของจิตวิญญาณ คุณเสี่ยหรู นะครับ รู้ตอนนี้รู้สึกสุขไหม
สุขค่ะแต่ก็ไปฟังในห้องทุกห้องก็มาปรับสภาพจิตใหม่ ก็จริงๆแล้ว
แน่นอน
จะรู้ก็มีความศรัทธาเชื่อมั่นต่อธรรมะ เหมือนกับคุณเทพเหมือนกันนะว่าอยากจะช่วยผู้คนให้ทุกคนเข้าใจหลักธรรมแล้วก็ให้ทุกคนกินเจจะได้มีโลกของพระเจ้าอันเดียวไวแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายตามที่เราคิดก็คืออยากจะช่วยเขา แต่ว่าบางแต่ละคนก็ได้บุญไม่เหมือนกันก็บุญปัจจัยก็ไม่เหมือนกันก็เข้าใจอยู่ว่าเชื่อมั่นต่อหลักธรรม แต่ก็ต้องมีอุปสรรคหลายอย่างต้องล้มลุกคลุกคลานก็เหมือนกันค่ะ ก็มีอุปสรรคหลายอย่างอ่ะ ขอบคุณนะคะ
และอุปสรรคหลายอย่างนั้นเราสุขไหม
ก็บางครั้งก็มาปรับใจว่าเราจะช่วยเพื่อให้เขาเข้าใจ เพื่อให้เขารู้จิตเดิมแล้วก็มา ปฏิบัติ กลับมาไม่ต้องไปกินเนื้อสัตว์กินเจไงกินเจด้วยเขาเองอ่ะ
งดงามครับผม นะ
ค่ะ
นั่นเรียกว่าการใช้ศรัทธานำ ฟังได้ดีนะครับ
ค่ะ
หากเราใช้ความเพียร พระอาจารย์ที่คงก็บอกว่าโง่ๆซื่อๆแม่ครัวก็บรรลุได้ ทำไปเถอะไม่ต้องสนใจอะไร ได้ครับผมเราสะสมบุญบารมีมาหลายหมื่นชาติแล้ว หากเราดุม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 หลับหูหลับตาทำบรรลุได้ เราต้องใช้การบรรลุนี้ประมาณ80 แสนอสงไขยมหากัป และแม่ครัวหลายคนก็ตัวนิ่มตอนที่กายสังขารไปนั่นคือบรรลุแล้วแปลว่าเขา นะครับสะสมมา80อสงไขยเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับแม่ครัวที่บรรลุแล้วกลับคืนไปแล้วไม่ต้องรู้อะไรมาก แต่เขาใช้ความเพียรเพื่อความบรรลุ แม่ครัวนะ ส่วนเรา หลายคนใช้ศรัทธานำศรัทธานำต้องใช้ประมาณ60 แสนอสงไขยมหากัป ศรัทธาต่อ อาจารย์ นะศรัทธาต่อ ศาสนา ศรัทธาต่อบุคคลศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือการใช้ศรัทธานำก็สามารถบรรลุได้ แต่ต้องใช้เวลาถึง60 แสนอสงไขยมหากัป ต้องใช้ปัญญานำคุณเซโรปิดไปก่อนเนาะ นะครับ ถ้าใช้ปัญญานำ จะใช้เวลา20 แสนอสงไขยมหากัป มันย่นย่อภพชาติเยอะ นะครับดังนั้น เมื่อเรามีศรัทธานำเราจะรู้สึกว่าเราเป็นสาวกผู้คอยตาม เขาบอกให้เราหันซ้ายเราก็หันซ้ายเขาบอกให้เราหันขวาเราก็หันขวาเขาบอกให้เราช่วยคนเราก็ช่วยคน นั่นสมัยก่อนเราเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อเราช่วยคนจนกระทั่งว่าโอ้ยเริ่มมีความสุข เห็นไหมมันมีความสุขนำทาง มันมีความปิตินำทาง นั่นแหละคือการใช้เริ่มปัญญานำละเริ่มเป็นตัวเอง แจ้งด้วยตัวเอง ฉันกระทำเพราะอยากทำเอง อยากช่วยคนเองไม่ใช่อาวุโสบอกว่าเธอไปบำเพ็ญเธอไปสุดช่วยเธอไปส่งเสริม คนกลุ่มนี้นะ เธอดูแลญาติธรรมกลุ่มนี้นะ เธอดูแลกลุ่มเยาวชนวัยรุ่นนะ มันเหมือนกับทำเป็นหน้าที่อ่ะอันนี้เรียกว่า สาวกนำสาวกญาณ วันใดที่เธอใช้สาวกญาณแน่นอน มาบรรลุได้ แต่มันก็ไม่เจิดจรัสเต็มกำลัง บัดนี้ผู้ใดเมื่อรู้ว่าตนเองคือพระพุทธะหนึ่งจุดชี้ที่พระอาจารย์ชี้ลงตรงหน้าเธอคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอง นั่นแหละจะเป็นปัญญานำ และปัญญานำแปลว่าอะไร ปัญญานำแปลว่าคุณต้องรู้ก่อน รู้โลกรู้ธรรมรู้โลกีเลรู้การผ่านวัคซีนรู้ทุกข์รู้สุข รู้หมดทุกอย่าง รู้ไปเลยและรู้แบบเปิดนะ รู้แบบเปิดอย่ารู้แบบปิด ถ้าเรารู้แบบปิดปั๊บเราจะกลายเป็นน้ำนิ่งรอเน่า ตรงนี้สำคัญนะครับรู้แบบเปิดเปิดยังไง หลายคนก็บอกว่าอย่าไปสายอื่นนะ อย่าไปสายนอกลู่นอกทางนะเดี๋ยวสายทองขาด เขาก็กำกับไว้เลย นะครับแปลว่าตอนนั้นเรายังไม่มีปัญญาท่านเลยกลัวเรากลัวเราผิดเพี้ยนกลัวเราหลงทาง แต่ผู้ที่ใช้ปัญญานำ เขาจะเข้าใจบริบททุกอย่าง รู้มืดรู้สว่างเพื่อให้มันแจ้งรู้ยึดกฎระเบียบยึดฝอกุยเพื่อรู้จักการคลายฝอกุยศีลแปลว่าข้อห้ามกฎกรอบ แต่เมื่อเข้าใจ ไม่ฆ่าสัตว์อยู่แล้ว ไม่พูดปดอยู่แล้ว ไม่เบียดเบียนใครอยู่แล้ว มันจะกลายเป็นศีลธรรมชาติใช่ไม่ใช่ ฉันอ่อนน้อมถ่อมตนโดยธรรมชาติอยู่แล้วฉันรักตัวเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วฉันมีความเรียบร้อยมารยาทอยู่แล้วกฎกรอบเอาไว้ทำไม เพื่อให้มันเป็นระเบียบ แต่หลายคนไปยึด กฎยึดฝอกุยยึดปั๊บ มันกลายเป็นศีลข้อห้ามมันเป็นระดับต่ำ ระดับล่างระดับคนใหม่ ส่วนผู้ที่กินเจมา10 ปี20 ปี30 ปีแล้วมันเริ่มคลายเข้าใจละ ถ้าใครยังยึดต่ออีก ก็ตัวใครตัวมันนะ เรามองออกใช่ไหมคนที่ปฏิบัติบำเพ็ญมา10 ปี20 ปี30 ปีเนี่ยรู้ออก ถ้าคุณยังดูไม่ออกแสดงว่าคุณยังเป็นสาวกญาณอยู่ หนึ่งจุดชี้ของพระอาจารย์คือเธอคือพระพุทธ ธรรมะคือหน้าที่ แล้วหน้าที่ของพระพุทธคืออะไร เรามาดูสิครับหน้าที่ของพ่อแม่หน้าที่ของครูบาอาจารย์หน้าที่ของพ่อครัวแม่ครัว เขาไม่ได้เปิดตำรานะ พ่อครัว เขาแค่โยนทุกอย่างลงยงโลหม้อตุบตับตุบตับ อร่อยเลย ก็คือการทำอย่างธรรมชาติ ไม่ต้องคิด มันจะออกจากความรู้สึก มือแม่ค้าแม่ครัวจะมือเติบแล้วให้ก็ให้จัดจะให้เต็มเต็มให้เต็มคำเป็นผู้ให้อ่ะ ดังนั้นหนึ่งจุดชี้ของพระอาจารย์คือเธอคือพระพุทธะพุทธะคืออะไร พุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กลับมาที่คำอนุบาลเลยนะที่เราฟังกันบ่อยๆ พระพุทธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เรารู้หรือยัง เราตื่นหรือยัง สุดท้ายสูงสุดคือเบิกบาน ถ้าคุณรู้เยอะรู้มากรู้ตื่นแต่คุณไม่เบิกบานไม่สุข มันผิดทางเด้อ เพราะสุดท้ายสำคัญคือรู้ตื่นและเบิกบานมันต้องสุขและเบิกบานก่อนสุขที่ไม่เดือดร้อนใครสุขไปเลย ดังนั้นมันต้องจบที่เบิกบานตรงนี้ ที่คุณลิเซลหลูบอกว่า จะเข้าถึงประตูได้อย่างไร ก็คือสุขและเบิกบานเท่านั้น หากเรากระทำสิ่งใดไปแล้วมันไม่สุขมันอึดอัด นั่นแสดงว่าเธอผิดทาง ทำไมผิดทางมาดูกัน คนกินเจกินเจเพราะกรรมก็มีนะ ไม่ใช่กินเจเพราะปฏิทานอย่างเดียว คนสร้างห้องพระเสอเซิน สละตนเพื่องานธรรม มันมีการสละตนเพื่องานธรรมเพราะกรรมก็มีนะสร้างวัดสร้างพระ นะสร้างหอฐานใหญ่สร้างเพราะกรรมก็มีนะ แต่รูปแบบการทำเหมือนกันเลย เป็นอย่างไรบ้างสร้างเพราะกรรม ผมเคยไปถามป้าซื้อท่านหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่น โอ้เธออยู่ตรงนี้มา10-20 ปี เก่งจังเลยอ่ะอยู่ได้ยังไงสละตนขนาดนี้ เขาตอบมาบอกว่า ก็หนูไม่มีที่ไปอ่ะ จบเลย ก็หนูไม่มีที่ไปแปลว่าเธอ ทนอยู่ใช่ไหม ถ้ามีที่ไปก็จะไป มันเมื่อทนอยู่มันไม่ได้เต็มใจอยู่ มันก็เลยตื่นเช้ามาฉันก็อึดอัด ต้องตื่นเช้ามาไหว้พระสวดมนต์ทำความสะอาดเหมือนกับเป็นคนใช้อ่ะ เห็นไหมครับบางคนกินเจเพราะกรรม เพราะชาติที่แล้ว เขาเคยฆ่าไว้เยอะ นะครับ คนกินเจเพราะกรรมคือชาติที่แล้วฆ่าไว้เยอะ ชาตินี้เขาก็เลยต้องมากินเจเพื่อจะให้จิตมัน balance สมดุล เหมือนบังคับให้กินเจกลุ่มนี้คือไม่กินเจเธอจะป่วย ไม่กินเจจะอึดอัด แล้วก็จะยึดเจ ยึดเจคืออะไรยึดเจคือ เขาจะประณามคนไม่กินเจ เธอยังบุญไม่ถึง นะเธอยังอย่างงู้นอย่างนี้ยังติดฉินนินทานะครับวันไหนไม่กินเจร้อนรน นะครับผมต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะต้องล้างจานให้สะอาดต้องอย่างนั้นตรงนี้ คือเหมือนกับว่า กินแล้วมันร้อนรนน่ะ มันไม่เป็นธรรมชาติ มันไม่ได้เปล่งจิตเมตตา กินเพราะ เคร่งครัด เพราะกลัว นะครับคนกลุ่มนี้ก็คือกินเพราะกรรม แล้วก็ชอบไปประณามชาวบ้านเขา เห็นไหมครับเหมือนกันคนสวดมนต์เพราะ กรรมก็มี ทุกวันต้องสวดมนต์ วันไหนไม่สวดรู้สึกอึดอัดขัดใจ ลูกหลานมาใกล้ๆก็ด่าไปเลยอย่ามายุ่งกับป้านะ กำลังสวดมนต์อยู่ เห็นไหมครับ นั่นคือสวดมนต์เพราะกรรม เพราะชาติที่แล้วเขาไปด่าทอประนามวัดด่าทอประนามพระหรือศาสนาอื่น ชาตินี้ก็เลยต้องมาเพียรสวดมนต์เพื่อ สรรเสริญธรรม มันมีความจิตที่พร่องอยู่เมื่ออดีตชาติชาตินี้เลยต้องมา พูดมาสรรเสริญธรรม เห็นความแตกต่างตรงนี้ไหมครับ นะ ทีนี้การสร้างห้องพระกับสร้างวัดล่ะสร้างห้องพระใหญ่อยู่เลยนะ บางคนสร้างห้องพระเพราะกรรมก็คือ กู้หนี้ยืมสินร้อนรน เหมือนตั้งใจมากเลยถ้าไม่สร้างก็เหมือนติดหนี้อ่ะต้องพยายามที่จะหาเงินหาทองเพียรพยายามที่จะมาสร้างตรงนี้ให้ได้ นะครับเป็นทั้งปฏิทานเป็นทั้งกรรมร่วมกัน สร้างพระเหมือนกัน ชาติที่แล้วไปเผาวัดไปทุบพระไว้เยอะ ชาตินี้ก็เลยต้องมาสร้างเพื่อชดเชยชดใช้ มองออกหรือยังครับผม การทำเพราะกรรมการทำเพราะปณิธาน ดังนั้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากินเจเพราะกรรมหรือกินเจเพราะปณิธานล่ะ เราสร้างห้องพระเราเสริญปั้นเต้าสละอุทิศตน นะครับเรามาเพื่อชดใช้กรรม ไปขโมยของวัดมา เราเลยต้องชดใช้แรงกายให้วัดให้ฝอถัง สำคัญที่สุดเลยนะครับ เมื่อเราทำเพราะกรรมเราจะมีความร้อนรนอึดอัดอยู่ข้างใน เหมือนติดหนี้ต้องรีบใช้ หากใครลงมาเพื่อปณิธานทำเพราะปณิธานจะมีความสุขและเบิกบาน ใจเท่านั้นเลยยิ่งทำยิ่งสุขยิ่งเหนื่อยยิ่งสุขยิ่งสุขช่วยคนยิ่งสุขเบิกบานและสนุก และทำให้แบบไม่หวังผลปิดทองหลังพระ นะครับผมถ้าเราหวังอยากได้บุญอีก นะมันเป็นบุญสำหรับคนรุ่นใหม่ โอ้ยเก็บที่นอนจะได้2บุญคะแนนบุญชวนคนรักธรรมะได้5คะแนนบุญนะครับช่วยเหลือรักธรรมะได้กี่คะแนนบุญ เมื่อเราหวังทำบุญเอาบุญเอามรรคผลนิพพาน แปลว่าเรายังอยู่ในขั้นประถมของจิตในการบำเพ็ญใช่ไหม ถามตรงๆเหอะแม่ครัวต่างๆเนี่ยอยากได้บุญไหม ไปถามเลยแม่ครัว แม่ครัวก็จะตอบว่า ไม่หรอกฉันไม่สนหรอกว่าคุณได้บุญขนาดไหนฉันแค่อยากจะให้เขากินอิ่มหลับนอนสบายก็พอแล้ว เห็นไหมมันต่างกันไหม แน่นอนนะครับธรรมมันมีกระพี้เปลือกกลางแก่นแกน เราจะอยู่ในทางของสายทางไหนล่ะ และตัวเราล่ะ จะเข้าถึงระดับธรรมแก่นแท้ได้อย่างไรเมื่อเราเข้าใจถึงธรรมแห่งแก่นแท้อย่างไรนั่นคือปัญญาและเราจะเป็นพระพุทธเอง ไม่ใช่สาวกผู้คอยตาม เราจะใช้ในการสมองในการเข้าใจพิจารณาและแจ้งเองในการรู้หนทางของเราเอง สุขที่จะกระทำเอง เมื่อสุขที่กระทำเองปั๊บมันจะมีบารมีครบ30ทัศเลย นะครับมีเมตตาเองกรุณาเองสัจจะทานบารมีศีลทานบารมีครบพร้อมจริยธรรม เมตตาปัญญากล้าหาญบารมีครบพร้อมเลย ถ้าเราสุขที่จะกระทำเองมันจะไม่มีการขัดเคืองจะไม่มีการ เพียรพยายามเพราะมันสุขที่จะกระทำเองมันต้องพยายามไหม มันไม่มี มันต้องอดทนไหมไม่ต้อง อดทนไม่ต้องขันติบารมีเพราะฉัน สบายสบายอยู่แล้วมันสุขที่จะกระทำอยู่แล้วมันจึงเลย ศีลที่แปลว่ากฎกรอบ มันเข้าถึงศีลแปลว่าปกติแห่งจิตเดิมแท้ไปเสียแล้วโอเคครับวันนี้เอาพอหอมปากหอมคอเนาะขอบคุณมากๆจ้า
ครับต้องขอบคุณพี่นพนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้เพิ่มเติมเยอะเลย
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์นพอัศวะของเรา
ขอบคุณ
โอเคพี่เทพต่อค่ะ <laughs> เห็นพี่เทพไม่เปิดไมค์
ครับขอบคุณ พี่นพนะครับหรืออาจารย์นพนะครับที่มาแนะนำให้เราเห็นภาพเนาะในการบำเพ็ญนะฮะหรือปฏิบัตินะฮะศึกษาธรรมอย่างไรให้มีความสุข ให้มีความเข้าใจและเดินทางไปอย่างรู้เท่าทัน เรื่องราวนะฮะ โอเคครับฟังนี่เพลินเลยนะฮะ